สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ กู้ภัยสงสัย แตงโมไม่ได้ฉี่ แต่หนีบางอย่าง เผยพยายามเอาตัวรอดสุดชีวิต จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา เนื่องจากประสบอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ด ท่าเรือพิบูลสงคราม หลายคนได้ออกมาตั้งข้อสงสัยมากมาย โดยมองว่าเรื่องราวค่อนข้างที่จะไม่ชอบมาพากล ล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่าชัดชัยกิติชัย ซึ่งเป็นกู้ภัยที่มาร่วมภารกิจค้นหาร่างของแตงโมนิดาด้วย เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กว่า น้องตกน้ำไม่มีสิทธิ์จะว่ายน้ำไหวเลยนะครับ เพราะขาขวาโดนใบจักฟันเข้าขาลึกมาก ยาวคืบกว่าครับ น้องน่าจะเกาะเครื่องกลัวตกน้ำ แต่ขาขวาตกน้ำและโดนใบจักฟันเข้าขา เลยต้องตกน้ำ และหมดสิทธิ์ใช้ขาพยุงตัวเอง ส่วนขาซ้ายก็โดนด้วยเล็กน้อยครับ จากความคิดส่วนตัวผมนะครับ ส่วนอื่นไม่มีบาดแผลครับ ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้เลยครับ เสียใจมากๆครับ นอกจากนี้ก็ยังได้เขียนข้อความต่อลงในคอมเมนต์อีกว่า สภาพชุดใส่ครบไม่ได้ถอดฉี่เลยครับ ใส่เกาะอก สวมจากบนลงล่าง ถอดยากครับ ไม่ใช่แล้วครับ ผมว่าต้องมีเหตุอะไรบนเรือทำให้น้องต้องหนีแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ